ไปแล้ว
อืม
เงินเดือนจะขึ้นพอดีสิ้นเดือน
ขึ้นบอก
เงินเดือนจะขึ้นพอดีสิ้นเดือนนี้ เพื่อการว่า
ไหน ไหนว่าไม่ขึ้นให้เราสักทีเราก็เลยไป
เนี่ยเพื่อการทวงให้
เรา
เพื่อการทวงเจ๊ประธานบริษัทเลย
เออ
มันต้องตามให้
ถูก
มันยังไม่ได้ขึ้นเนาะ
ก็ไม่ขึ้นให้เลยเนาะ
ความเกิดขึ้นมา6 7 8 เดือนแล้ว
อืม
เนี่ยลุ้นย้อนหลังเลยนี่จะได้ย้อนหลัง
เนี่ยทุกคนเลยใช่ไหม
7 เดือน จะได้ไม่ย้อนหลัง7 เดือน
อันนี้ผมหูแล้ว
โอ้ถ้าได้ดี
เอออีหลีแต่ย้อนเขาจะให้บ่ให้ซื้อๆบ่ไม่ได้ย้อนหลังบอกว่า
ไม่เป็นไรเอาให้ขึ้น
เนาะ ขึ้น
ฝากเรื่องการออกข่าว เงินเดือนต่อเงินเดือนเนี่ยจะสนใจเลย
อืม
เย้ขึ้นไปฝาก
ขึ้นให้พนาแววพนาแววต้องไปแล้วนี่
แล้ว ได้หลายคนแล้วมันไม่ไป
แมน แต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็บ่อยากไปดอกลูกอยู่นี่เนาะ
แต่ไปไกลที่ไหนไปหาประสบการณ์เนี่ย ตรงนี้เงินเดือนน้อยอย่างนั้นแล้ว
ก็นั่นเดี๋ยวทำไมไม่ขึ้นให้แกเลย
อยู่หลายปี แต่ว่าเข้าออก ออกก็มาเข้ามาใหม่ เขาจะรับเข้ามาอยู่นี่
อ๋อเขาเข้าออกอยู่
2 ปี แต่เงินเดือนเข้าเด็กน้อยเข้าไป
เออใช่ใช่ใช่เข้าหมด
เด็กน้อยเข้าใหม่ก็17,000 18,000แล้ว
ได้ไหม
งาน
เพิ่งจบด้วยเนาะ
คนใหม่น่ะ ทำงานอย่างนี้
ไม่เป็นงาน
ถ้าไปอยู่บริษัท สตาร์ทผมว่า
เอาเพราะว่าให้เพิ่มหลายบาทอยู่ก็เป็นจะอยู่ แต่ไม่ไกลนะคอยว่า
อยู่ที่อื่นก็ได้เกือบเท่าตัวเลย ได้ 20,000 กว่าได้อยู่20,000
อยากไป
กว่า20,000เท่าไหร่ไม่รู้ ถ้าไปอยู่ซีทีก็ได้ มีโบนัสอะไร
ที่เขามาตรฐานเขาสุดแล้วใช่
ได้
ผมเมื่อวานได้เจ๊คือกัน เดี๋ยวได้แป๊บนึง
ว่ามันเหลือของรัฐบาล
เออใช่
เดี๋ยว
เมื่อวานมันเย็นหลายป้าไม่ได้อยู่ไงเมื่อวานนี้ไปข้างนอก
อันนี้อร่อย
เออวันนี้เรามีแดดนะ ไม่มีลูกค้าเนี่ย
วันนี้วันไล่แล้วก็
ไม่น่าเปล่า น้ำมะพร้าวอีกอย่างหนึ่ง น้ำมะพร้าวสด
นี่ตลาดตัวจริงได้ป้ายนี้มา
ขอให้ดินี่ก็ลองขอให้ นี่ก็สีสมัยเก่าแหละสีอะ
จิ้มจุ่มลองมาตัวไม่เห็นถึงตัวจุ่ม
เออ
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มต้องไม่เอก จุ่ม แล้วบอกภาษาไทย
แกก็ว่าเขาเนาะ
จิ้มจุ่ม
เขาไม่ได้ตอบเขาลืม
จุ่มใช่ไหม
ลาด
น้ำหยดหยดจุ่มลงไป แล้วก็ยกมือจิ้ม
หยุดไปแล้วเนี่ย
จุ่มจิ้มไม่อะไร
หยุดหลายวันแล้วมั้งเนี่ยไปเที่ยว ว่ากันไป
งาน
งานต้นเลยใช่ไหม
โชคท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเด้อวันเนี้ย
เฉียดอยู่ ก็จะเฉียดเฉียดเฉียดอยู่เนี่ย
จะได้หมดหนี้หมดสินสักที
เนาะ
แล้ววันที่สองไม่พอ
รางวัลที่หนึ่งกี่ใบ รางวัลที่หนึ่งนี่ก็ต้องกี่ใบ
ใบเดียวก็พอ
ใบเดียวก็พอเหลือเฟือ ขอสักใบเถอะปู่บอก
ข้าวเดี๋ยวทำ
น่ะ ตามอันเดิมไปเนี่ย เขียนไปนั่นไหนรู้ว่าลำคาญ วันนี้ไม่ซื้อหรอกใช้หนี้เขาก่อน นี่แทนที่จะได้ใช้หนี้นะปู่ใช้หนี้หวยก่อนเลยตอน
เรา ใส่ลอตเตอรี่อย่างเดียว
เออใช่นะ แค่หนูกัน ซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวเขาก็ไม่หวังแค่เราเองเล็กๆอะหวังว่าที่หวยนะก้อนนี่แหละ เผื่อโชคลาภนะโชคดี